ดูตู้หน่อย
ฮะ เรียนเอกสาร
สวัสดีครับป้าแชมป์ สวัสดีครับป้าแชมป์
อ่ะลูกค้าเวสปอยค่ะลูกค้า เวสปอยป้ายจับมือ เวสปอยป้ายจับมือนะจ๊ะพี่จ๋า
ใช่พับมาอย่างดีเลย
กระสอบ100ตัวอีกแล้วตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดมีคาโก้เนาะ
อู้ทรงสวยมากเนี่ยอย่างเงี้ยเขาหาทรง
เนี่ย
ดูไม่เป็นเลยนะอันนี้ Dockers ตัวแรกจัดไป
เออ
บอกเลยจากใจดูไม่เป็นแต่จะพยายาม
พยายามดูให้
โชว์ให้ชัดเจนนะพี่นะ
ปรมาจารย์ยืนอยู่ข้างๆครับ
ปรมาจารย์ซักมอยืนอยู่ข้างๆลูกค้ามีอะไรด่ามันได้เลยนะคะ นี่ลูกค้าแก๊ป
ดูดึกนะ
เนี่ยลูกค้าผ้าใหม่นะลูกค้าดูทรงได้ก่อนนะหนูอาจจะไม่ได้ยืนเทียมนะเพราะว่าหนูดูทรงไม่เป็นเอวประมาณเย่ ตีไป30บวกดีกว่า
ดูสิไม่ต้องไฟแล้วนี่
ทรงประมาณ30ขึ้นนะคะลูกค้า ดูได้เลยนะใครรับก็ตอบตกใจหมดเอา Dockers มาอีกแล้ว
โคลัมเบีย ไปไหนอะ ฮะ
ไปไงแชมป์เหรอ
จะไปตามพี่แชมป์ไง
Dockers Dockers อีก
นี่โคลัมเบียสวยมาก
Doc อีก Doc แล้ว Doc อีกมีอีกไหม Doc หลายตัวอยู่นะพี่จ๋า
ยังไม่หมด
แบรนด์อะไรไม่รู้ดูอ้าวดูไม่เป็นแต่อยากเปิด
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับสะพาน
ว่ามี ลูกค้าเวทปอยนะลูกค้าอยากดูงานญี่ปุ่นไหมเปิดไปยังวะจริงๆหนูอยากเปิดจ็อกกิ้งนะพรุ่งนี้มาเจอกันงานจ็อกกิ้งดีกว่า
ญี่ปุ่นอ่ะ
yeah
สวยนะ ชอบมากเลยจริง
สวยมากเลยกางเกงจ็อกกิ้งเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน
เดี๋ยวผมจะซื้อลูกหนึ่งไปเลย
ป่าเจคริลสีเขียวสวยมากลูกค้าอย่างเท่เลย แปลกดี
นี่สวยมาก
เจคริลอีกแล้วเอาเปิดโป๊ะ
พี่โมนิก้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โมนิกาฮักเกอร์ค่ะฮักเกอร์ฮักก้าอะไรสักอย่าง
เนี่ยมาช่วยไฟแน่ ไปก่อนนี่หมด
อันนี้เว็บพอยต์ US เหรอคะ
พี่บอสมาเวทปอย US ถูกต้องค่ะพี่บอสมา เวทปอย US กระสอบ100ตัว
ช่วยน้องหน่อย เจเขาจะไปแล้ว
วันนี้ใช่วันนี้หนูเร่งนิดนึงนะพี่นะเพราะว่าน้องมีส่ง3คันเด็กๆจะไม่ห่อส่งไม่ทันนะคะลูกค้าจะไปแล้วแหละคันนึง
เนี่ยเขาพับมาอย่างดีเลย
ใช่เขาพับมาเรียงมาแบบซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะจับมือ
สวยมากดูดิ
อ้าว
ตรงอย่างนี้เขาตามหาพี่
แล้วกูขาทำไมวะ Banana Republic ค่ะเอาแกะขายลูกค้าดูหน่อยเดี๋ยวลูกค้าหาว่าขาหาย
ไม่ได้ตัดคาทิ้งนะ
โอเนวี่
คาก็คาดีนะ
เอาผูกทำไมอ่ะอยากรู้อ่ะผูกแล้วอ่ะ
ไม่รู้อะดิพี่
เขาผูกทำไมอ่ะแม่
Dockers สวยมาก
Dockers อีกแล้วแกะอ้าว
นี่ สีดำสวยมาก
เหมือนแบบผูกเฉพาะ Banana เหรอ
อ๋อมัน เฉพาะบานาน่าเปล่า
อ๋อ Banana ผูกเหรอ Banana แพงอยู่ไง Dockers ค่ะ
เมื่อกี้บานาน่าเป็น
เมื่อกี้ก็ Banana ผูกเหมือนกัน
แต่ก็ต้องดูทางมีตัวนั้นก็ใช้คือแสดงใช่
อุ้ย J.Crew ถ้าอีกตัวหนึ่งผูกนะแสดงว่า
ใช่เลย
ผูกเฉพาะ Banana Dockers
สวยมากสี
ลูกค้าชอบสีอะไรกันไม่รู้เนาะ สีมามั่วๆอะไร
ทั่วไปผู้ชายชอบสีหมดเลย
ลูกค้าสวยนะนี่เอวเท่าไหร่ เอว30เนี่ยสตาร์ทที่ประมาณเอว 30กับพี่จ๋า
อ๋อ
นี่โดนไขมันไปเลย Dockers สีเทาสวยจังเลยลูกค้า
อ่านบ้างหรือยังครับเนี่ย
อ่านไปบ้างแล้วบางส่วนค่ะ US ค่ะถึงงาน US
Dockers อีกแล้วอู้ Dockers
อย่าไปเผลอเหยียบมันนะเว้ย Doc อีกเหมือนกันลูกค้า
ส่งสวยมาก เหมือนเทพีเลยพี่เหมือนกันใช่
เหมือนเทพีเหรอไม่เคยเห็นนะ
สวยเหมือนกัน
ลูกค้ามันมีหลายป้ายแต่หนูว่าไม่ได้เปิดทุกป้ายนะงั้นหนูไม่เห็น
เมื่อเช้าลูกค้ามาเปิดจองตรงแบบนี้เลย
อ๋อเหรอพี่จอยเหรอ
ใช่ ใช่พี่จอง
อ๋อพี่จอยมา
Dockers สวยมาก
ไม่ทันลูกค้ามาทำงานสายจ้ะ
ทรงสวยมากเลย
เรียนก็สายทำงานก็สายเนาะ แบรนด์อะไร
นี่สวยมาก
ไม่รู้
ใส่เหมือนกันเด้เลยใส่
ใส่
ใส่
พระไซส์มาใส่อะไรกันนี่
Dockers สีคาโบไอ้สีไข่ไอ้สีกากี
อันนี้แบรนด์อะไร
ติดปากกับคาโบมันู
จ ลี่ ค่ะเขียนจูลี่
ยกกระสอบเท่าไหร่คะ
สีสวยมาก
กระสอบรีวิว 3,300 นะคะลูกค้ากระสอบใหม่ 3,500 นะตัวรีวิวโชว์ทุกตัวเลยลูกค้ารับ
นอนแล้วหลับแล้ว
เอาแจ้งนะกระสอบระบุ100 ตัวตัวนี้เป็นงาน US ค่ะ Dockers มาอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรอะพี่
นี่แน่
หลับแล้วนอนหลับ
หลับจริงเหรอ
หลับแล้ว
ทะเบียนรถ
ไหลวะมันหลับง่ายจังอะ ลูกค้าดูสวยนะ
เนี่ยทรงอย่างเงี้ยเขาทาจ้ะ
นี่
เนี่ยพี่สวยมาก มันหลับแล้ว
เออว่ะ
มันง่วงขนาดนี้มันไม่ไปยอมไปนอน
Express จ้าลูกค้า สิเอ้ามึงไม่ใช่ละผูกขามาอีกแล้วว่ามีอะไร CK ลูกค้าแบรนด์พวกนี้แบรนด์สากลอยู่แล้วเนาะ
โอ้สวยไม่น่าจะมีแกงกีนี่มันทรงดีกีมากเลย
เหมือนทรงดิกเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ดิกค่ะลูกค้า นะแต่ว่าดิกก็มีให้ลุ้นทุกป้ายอยู่แล้ว
คิดว่าคาหาด
ค่ะฮาร์ด
ดีใจมาแบบนี้
ด็อกค่ะลูกค้า
รีวาย นี่รีวายสวยมาก โอ้โหรีวายยังสียังสวย
เอาอีกไหม แขวนไม่ทันอ่ะ เราบอกว่าแขวนไม่ทันอ่ะ100 ตัวลูกค้า
อ๋อไม่ลุกแสดงว่าไปแล้ว
Carhartt นี่ไง นี่ไง Carhartt ไม่ใช่เว้ยชาลี
หลับ ใช่พี่
พี่เอนจอยบอกไม่เจอกันเลยคุณเปิ้ล
สวัสดีโอ้ยไม่เจอพี่จอยมาเลยหนูเพิ่งรู้สุภาเพิ่งบอก หนูมาทำงานสายตอนเด็กๆก็ไปเรียนโรงเรียนสายค่ะ
จอย บายดีเหมือนกันเลยพี่จอยบายดีเหมือนกัน
เวท เวทปอยสวย
เป็นปอยสวยคนรีวิวว่าสวย
อืม ไม่มีเงินให้หรอก
เขาอุตส่าห์พูดว่าเวสปอยสวยแล้วนะ
ค้ามาเถอะ
ยังจะเอาคนรีวิว
แกยังชงให้ได้แบรนด์อะไรอะแม่เขาตัดออกดูกระดุมสิ
ด็อกเกอร์
ปีเตอร์
พาเกอร์เปล่าพี่
ไม่รู้สิตัดป้ายออก
ลี
หนู่เลือกไม่เป็นนะว่าไหนแขวนไม่แขวนหนูหยิบไปมั่วเพราะหนูดูไม่ออกเหมือนกัน
โยนไปมั่ว
ไม่รู้พวกพี่ชอบแบบไหนด็อกค่ะ
ด็อกเกอร์
รู้จัก Dockers Dickies แค่นั้นแหละแค่นี้หนูก็เก่งละ
ตบมือให้หน่อย
ตบมือให้หน่อยจริงด็อกอีกแล้ว Dockers นะลูกค้า
เฮ้ยส่งมัน Dickies มากเลย ด็อกเกอร์
ไอ้แก เอ้ยทำไม Dockers เยอะจังเลยอ่ะลูกค้า
ด็อกเกอร์
อะไรไม่รู้เดี๋ยวดูสิ
ด็อกเกอร์สวยมากอันนี้ก็ด็อกเกอร์ครับนี่
ไอออน อะไรก็ด็อก กระดอกกระเดกกระดอกกระเดกลูกค้าอยากดูงานไหนพิมพ์มานะ ขับรูม
พี่เขาได้แบรนด์ภูเขาอะไรนะที่
ภูเขาคืออะไร
แบรนด์อะไรนะ
ตรงนี้ถามพี่อย่างว่าพี่รู้จักอะไรเยอะ
ไม่เมื่อวานนะพี่ใส่อะบอกว่าแบรนด์นี่สวย
อเมริกันพี่ อะไร
แบรนด์
บอกพาเก็บให้ด้วยที่คุยไว้
ที่คุยไว้
พี่จอย
โอ้โห มีดิวหน้าเลยอ่ะพี่จอย
บอกเก็บไว้พี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่มาตามที่หลัง
ได้เลยขอยบอก
แล้วคลิปหน้ามาเจอกัน
Dockers ค่ะคุณน่าเจอการขายไวๆนะพี่จอยขายดีขายดีจ้ามาไม่เจอเลย
ตรงนี้เขาก็มาแล้ว
จอยวันนี้ก็มั่วจอยรีบมา
เนี่ยนี่ก็สวยนะพี่จอยเนี่ย
เออ
สวยมาก
บอกโสภาเลยบอกเลยงานนี้หนูดูไม่เป็น
เหมือนกันเลย
Dockers ด็อกอีกแล้ว ด็อกมีหลายป้ายนะแม่เนาะ มีหลายรุ่นเหรอ พี่เลือกไม่เป็นนะพี่ก็โยนโยนไปงั้นแหละบอกตรงไม่รู้จริง
3 4 โอ้เอฟ3 4
ดูเอวไม่เป็นดูอะไรตรงก็ไม่เป็น อีตัวเล็กมันวิ่งไปวิ่งมาทำไมวะพี่โต
ด็อกเกอร์
รถเมาของ
มันกินลิโพแล้วมันวิ่งไม่หยุดเลยเนี่ย
<laughs> รถเมาของ รับลูกค้าหน้าร้าน
อ๋อใช่เหรอ
ด็อกเกอร์
<laughs>
เห็นได้ลิโพไปแถวนึงมันวิ่งไม่หยุดเลย เถียงเหรอ
ลาลามูฟมาแล้ว รถเหมาคัน
อ๋อ
เขาบอกว่าลาลามุกมาแล้ว
มาแล้วครับ
นึกว่าเถียง ไม่ได้หรอก
หลับไปแล้ว
ช่วงนี้ขึ้นง่ายด้วยลูกค้า
ไม่ขยับเลย
Dockers ค่ะ อ้าวลูกค้ารถเหมาคันมาแล้วอยากให้ลูกค้าเหมาเหมาไปได้
แต่
เหมาเหมาไปด้วยทุกคนหาย
เอ้ย
โคตรดุอ่ะตัวมันแค่นี้โคตรดุค่ะ
หลับแน่นอนพอรถเปิดประตูเท่านั้นรู้เลย
แก๊ป ไอสด
โอเคไปเมาคันมาแล้วรีบ
อ้าว รถเหมาคันมาแล้วเดี๋ยวจะหาว่าแบบเอ้ยเร่งเปิดเปล่าวะ ไม่สวยหรือเปล่าไม่ใช่ จริงๆลูกค้า เดี๋ยวหนูเอาหมุนกล้องให้ดูถอดกล้องนี้ให้ลูกค้าดูเนี่ยน้องๆแขวนไม่ทันนะดูก่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะพาว่าหนูจำเป็นจะต้องเร่งเปิดเร่งรีวิวเพราะอะไร
เขาเห็น
เพราะมันห่อไม่ทันจริงๆฮะ
บ้านนี้อะไรนะพี่บ้านนี้เขาบอกว่าอะไรนะ
ไม่ ลูกค้าสวยมากนะคะตัวนี้เป็นป้ายจับมือเอาไล่โทนสีให้แล้ว
ก็ ไม่
เซ็ตคอตตอนป้ายวิว 9,000ค่ะลูกค้า
ตรงนี้ นี่
กระสอบ100ตัวนะนี่น้องจำเป็นนี่อยากห่อให้หมดเลยลูกค้า อยากห่อให้หมดเลย เพราะว่ามีรถของก็เลยต้องเร่งรีบๆนะคะ เร่งรีบๆนิดนึงนะ นี่เขามารอแล้วเห็นไหมคะก็เลยต้องรีบไปว่าเนี่ยเขาเหมา35 ลูกนะคะแต่จะขอ2 คนไปไหนคะ
ใช่ครับ
ใช่โอเค ได้นะคะใครอยากเหมากันเหมาได้เลยนะคะเรามีบริการ
พอรถมอเตอร์ไซค์ได้60 ก็
เรียกรถให้ได้นะคะลูกค้า รถถ่ายรูปแล้วเหรอ
ถ่าย
โอเคได้เลยบริการเรียกรถให้ได้นะ
ไปดูนาพี่นาเขา
รีวิวเดรสคอตตอนป้ายเดียวของที่นะคะของเลยค่ะ
ไปดูพอเขามาไม่
<laughs> อยู่นู่น
แค่เอาปืนที่แอมไม่ไปร้านขายโทรศัพท์นะฮะ
เอาไม่ใช่ร้านขายโทษ นะยังไงไหนดูข้างหลังเสื้อสิ อันนี้นะลูกค้าถ้าคนเก่าสีก็จะเทาๆหน่อยเป็นพวกแบบไม่ขาวไม่ดำนะ
นี่ โอ้โห
นี้เด็กใหม่ก็จะออกดำๆหน่อยนี้ลูกค้าจ๋า ร้านเราอยู่ตรงนี้นะหาไม่ยากลูกค้ามองเข้ามามีกระสอบตั้งๆนะคะลูกค้า มีหลายรายการน้องๆพร้อมให้บริการได้ทุกคนนะคะลูกค้า
นี่เลยเข้ามาเลยข้างใน
โทรหาโมไปขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยไม่ต้องรออ่ะอยากดูงานไหนพิมพ์มานะคะลูกค้างานไหนรีวิวได้หนูเปิดหนูอยากโชว์อยู่แล้วถ้างานไหนรีวิวไม่ได้นะคะอาจจะไม่ได้เปิดเพราะลูกค้าหลายคนรอเหมากันหมดเลย
ไม่มาซื้อมาดูได้นะจ๊ะ นี่
ได้รอส่งของจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย นี่แข็งโป๊กเลยทั้งนั้นอ่ะ